หาสีก่อน
เออ ใช่ใช่ถูกต้อง อืม ไม่ไม่ไม่ เมื่อก่อนมันไม่โอเค ต้องแบตหมดแบต
นะ
แต่นี่ไฮเทค
ไม่ได้ ขึ้นหลังที่เดียว
อืม ชาร์จแบตเต็มแต่พอมาทำโดนกินแบต อืม แต่ไอตัวที่สามมาแบตเต็มเนื้อที่มันเยอะ อืม แต่ไอโฟน เนื้อที่มันน้อยมันหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่เมก แต่แบตชาร์จ เยอะ อืม
นะ
โอเคแค่นี้ก่อนนะ
ยิงแผ่นไหนแผ่นแดงเนี่ย
ข้างบนครับ
ข้างล่างครับ
ฟังเลย
ล่างสุดอะ
มันโดนไหนเมื่อกี้
ล่างสุดอะขึ้นนู่นกับแป้นที่สี่นู่น
โดน แผ่นตรงกลางระหว่างขาวกับ
มันก็ ต้องไฟ
แดง
ไอ
นะ
อะครับ
ตัวที่ห้ามแปล
อ๋อนั่นเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ที่กินแล้ว
สูงสูงสูงเอาลงอีก
กินแล้ว ขอกูเช็คก่อน
โอ้โห
อ้าว อ้าวไม่ใช่ขี้ๆแล้วเนี่ย
ตด หันหลังยิงเลยครับ
สงสัยจะฟุก
เดี๋ยวมีแม็กให้เดี๋ยว
มีแม็กใหม่ไหมครับใสๆหน่อย
เดี๋ยวใส่คลิปเลยครับ
ดำด้าน
ที่เห็นอยู่นะ
ตรงไหนโดนไหมครับ
ไม่เห็น
เฉียดครับ
ใช่ไหม ได้ไหม
ละเอียด มีกระจกจะดีมาก
โอ้โหเอากลับไปล้างแล้วมันกี่รอบเนี่ย
ทำอะไรเหมือนอีตาอะไรนะอีตาอ้วน
เอ้าด้านอีกแล้วปืนเป็นเลยว่ะ
โอ้ย นั่นล่ะเฮ็ดมันหลายทารุณกรรมมันโคตร
ไม่ได้แต่งอะไรมากเลยนะเนี่ย
ดูแค่ผิวพรรณก็รู้นะ ปุยยี่ปุยยำเลย
อือหือ
เป็นตาน้อยใจขนาด
อย่าดูแต่ภายนอก